ป่าคนเดียวอยู่แล้วครับ ถามว่าถามว่าเหงาไหมมันก็เหงานะครับเวลาที่เข้าป่าคนเดียวนะเพราะว่า มันอันตรายนะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะในป่า เราไม่สามารถ คาดคะเนแล้วก็วางแผนถูกนะ บางทีเหตุการณ์มันจะ บางทีเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแบบฉุกละหุกนะปุ๊บปั๊บ โดยที่เราตั้งตัวไม่ทันนะ โดยเฉพาะสัตว์มีพิษนะครับเช่นเช่นงู งูนี่ผมกลัวมากสุดแล้วนะเพราะว่ามัน มันมีพิษที่ร้ายแรงนะครับมันมีงูหลายชนิดนะที่มีพิษที่ร้ายแรงนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานอนเราเดิน มันอันตรายหมดเลยนะครับบางทีเราอาจจะ เดินไปชน หรือไม่ก็เราอาจจะเราอาจจะเดินเผลอไปเหยียบหรือไม่ก็เราอาจจะ เดินผ่านแบบนี้นะครับเขาอาจจะตกใจก็ฉกเราได้เลย อืม งูเห่างูจงอางแล้วก็งูอีก อีก หลายๆชนิด งูอีกหลายๆชนิดนะครับที่มีพิษนะ ผมกลัวนะครับ ถามว่าผมกลัว งูมากไหมผมเป็นคนที่แบบว่าเกลียดเกลียดงูมากๆนะครับผมไม่ชอบงู ผมไม่ชอบงูนะผมเกลียดงูมากๆนะครับ เสียงเบาอ๋อเหรอครับ ถ้าเสียงไม่ค่อยได้ยินก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีไมค์แยกนะผมใช้ไมค์จาก ในโทรศัพท์นะครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมจะจบไลฟ์สดแล้วนะครับ ผมจะไลฟ์อีกสักสามนาทีนะ พี่ๆเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ทรงใหม่ เนี่ยผ้าไฟชี้ผมพับเสร็จแล้ว พรุ่งนี้ก็พร้อมที่จะออกเดินพร้อมที่จะออกเดินทางนะ พี่ๆอยากจะถามอะไรก็ถามได้เลยนะครับ <coughs> สวัสดีสายลมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อืม เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะไลฟ์อีก ผมจะไลฟ์สดอีกหนึ่งนาทีนะครับ หลังจากนั้นผมจะลงไลฟ์แล้วนะ ดูคลิปให้กำลังใจอยู่นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับโอเคครับพี่ๆผมจะจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมไลฟ์สดของผมนะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับ บายครับ